โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Bullet Angel นะครับผม แล้วก็อยู่กันกับปืนสกา skin Idol นะครับผม แล้วก็อยู่กับ ตัวละครผู้หญิงนะครับผมตัวใหม่ ไม่ใช่ตัวใหม่นะครับ เป็น ใช้บัตรเปลี่ยนเพศนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสกากันก่อนนะครับ เป็นสกาที่ skin ลวดลายสวยงามเลยนะครับผม แต่ว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับ ไม่ค่อนข้างเลยครับ เล่นยากเลยนะครับผมให้ระดับความยากคือ 5 ดาวเลยนะครับ อันนี้ผมก็ อัพมาที่เลเวล 11 อยู่นะครับ ตอนช่วงนี้ไม่มีโกลอัพต่อไปแล้วนะครับผม EXP ไปถึงเลเวล 13 ได้นะครับ แต่ว่า ผมไม่มีโกลพอนะครับผมก็เอาโกลช่วงนี้จนนะครับ เอาโกลไปสุ่มHK นะครับผม นี่วงล้อ นะครับผม ก็เป็น HK 416นะครับ แต้ม lucky ปาไป 150 แล้วยังไม่ออกเลยนะครับผมจังหวะนี้ เดี๋ยวเราไปดู เล่นในแรงกันเลยดีกว่านะครับสำหรับสกา skin Idol นะครับผมว่า จะเป็นยังไงนะครับผม อันนี้ผมก็ไปลองเล่นมาหลายรอบแล้วนะครับ ก็ยังไม่คุ้นชินกับสกาเลยนะครับผมเป็นปืนที่ไม่ค่อยจะเด่นด้านไหนสักเท่าไหร่นะครับ อัตราการยิงการควบคุมการเคลื่อนไหวก็ไม่ได้เด่นอะไรมากนักนะครับผม damage ก็ไม่ได้จัดจ้านนะครับทะลุก็น้อยนะครับผม แล้วก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากพอสมควรใครเคยจับสกามาบ้างแล้วเนี่ยก็จะ น่าจะรู้ดีนะครับสำหรับสกาเกมนี้นะครับผมโอเค ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวไปลองชมกันก่อนครับสำหรับสกา เดี๋ยวเอาไปลงแรงเลยนะครับ ไม่ได้แรงสูงอะไรมากก็เป็นแค่แรง Diamond นะครับ โอเค ไปกันเลยครับผม โอเคครับจริงๆสกาควรจะยิงในระยะไกลนะครับ กระสุนของสกาค่อนข้างที่จะตรงนะครับ ไปโหมดไปด่านท่าเรือน่าจะดีที่สุดนะครับสำหรับปืนสกานะครับผม เป็นการยิงในระยะไกลนะครับผม ท่าเรือนี่ ทั้ง 3 ทางนี่เป็นระยะค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรนะครับ เราอาจจะใช้การ snap นะครับโผล่ออกไปยิงแล้วก็หลบนะครับ เน้นการเล็งในระดับหัวของศัตรูไว้นะครับผมโอเค
Defend the targets. Okay, move out.
เราเข้าไปดูเดี๋ยวเราเข้าเกมไปเลยนะครับ
Flash bomb! Flash bomb!
ตอนนี้เหมือนศัตรูกำลังจะเข้าบีนะครับ เพื่อนเราตายไปแล้วครับ อีกคนน่าจะหลุดนะครับผมเอาหน้าจิ้มกำแพงไปอย่างนั้นนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่า ฝั่งนั้นเข้ามาบีหรือยังนะครับ โอเคปาระเบิดขึ้นมาน่าจะยัง โอ้โห เต็มแล้ว โอ้ไม่น่ารอดครับ เพื่อนเราหลุดนะครับ จริงด้วยครับ หลุดเป็นหนึ่งนะ ครับแล้วก็โอ้โห
Bomb has been planted.
ยืนอยู่ฐานหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับ วางระเบิดไปแล้วนะ ตอนนี้ความหวังของเราอยู่ที่ คนไทยด้วยกันนี่แหละครับ คนนี้นะครับ โอ้ โหดจัดครับ ใช้ AK นะครับผม AK 12 Go นะครับ โอเค triple kill ไปแล้ว โอ้โห เรียบร้อยครับ ไม่ไหว ไม่น่าไหวนะครับ อย่างนี้ มาเลเซียครับผมเลเวล 54 นะครับ ยืนนิ่งอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเขาอาจ จะมีธุระนะครับ
Mission failed.
ผมยังไม่แบนนะครับ เดี๋ยว
Defend the target.
รอดูต่อไปนะครับผม
Go, go, go!
เดี๋ยวเราไปกันก่อนนะครับ โอเค
Grenade!
โดนระเบิดนะครับ แต่ไม่ขึ้น damage นะครับ ปาระเบิดสวนกับแฟดเข้ามาพอดีนะครับ โอ้โห แล้วเพื่อนเราบุกไปนู่นเลยครับ โอเค ขึ้นไปหลุดขึ้นไปหนึ่งคน น่าจะตายแล้วคนนั้น มีคนนึงครับ เดี๋ยวเรา รออยู่ ในบอมนะครับผม รอเขามานะ เต้นตรงนี้มองใต้ตีนได้นะครับผม อาจจะต้องรู้ตำแหน่งศัตรูนิดนึงนะครับ แล้วก็อาจจะต้องเล็งรอหรือว่า โผล่ออกไปยิงนะครับ มีเสียง sniper นะครับผม มีหนึ่งคนนะ เดี๋ยวเขาอาจจะกระโดด smoke นะครับ โห มีระเบิดเช็คด้วย น่าจะเข้า B โอ้โห หลุดขึ้นไปแล้วครับ เฮ้ย โอ้โห อันนี้เขาไม่เห็นเรานะครับ เขาวิ่งฝ่า smoke มา มันค่อนข้างเสียเปรียบนะครับผม เราจะเห็นตัวเขาก่อนนะ เดี๋ยว
Flashbang!
คนเดียวน่าจะโอเค
Mission success.
อันนี้เพื่อนเราน่าจะเล่นครบ5 คนแล้วนะโอเค
Defend the targets.
ใช้ได้ครับ น่าจะไหวอยู่ครับ
Let's do this.
เกมแบบนี้นะ
Fire in the hole! Flash burn!
จังหวะนี้เพื่อนเรา หัวแตกไปก่อนนะครับ ตายไปก่อนนะ แตกอยู่ A ยาวนี่ครับ น่าจะเข้า A แล้ว โอ้โห จริงด้วยครับ โอ้โห เยอะเยอะจัดครับ ยิงเจ็บด้วย อะไรกันครับเนี่ย เพื่อนเราน่าจะอ้อมไปอยู่นะ เฮ้ย โอ้โห สองตัว โอ้โห ยืนอยู่บนกล่องเลย โอ้โห ข้างหลังก็กันอีก เรียบร้อยครับ
Mission failed.
เกินไปครับ
Defend the targets.
เกมนี้ เดี๋ยว
Go, go, go!
อีกเกมนึงครับ กันขนาดนี้ เดี๋ยวตอนบุกขนาดไหนครับ เดี๋ยวเรามาดูเอยาวนะครับ สกาค่อนข้างที่จะ สองคนนะครับ สโมกด้วย ระเบิดด้วย แป๊บหนึ่งครับ เฮ้ย โอ้โห วิ่งสวนกันมาเจอกันพอดีครับ เอามาเลเซียก็ยังยืนอยู่ในฐานเหมือนเดิมนะครับ เกมนี้ คนนี้ ผู้เล่นอันดับ 10 น่าจะเป็นความหวังของเราเลยนะครับสำหรับคนนี้เลเวล 61 นะครับ คนไทยด้วยนะครับผม โอ้เขาคิวไป 5 โอ้ย โอเค บอมล่วงด้วยครับ บอมอยู่ฝั่งนี้ เฮ้ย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 เลือด 12 โอเคครับ สวยงามเหลือคนเดียวแล้วนะ ตอนนี้บอมล่วงอยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะ ไม่น่ามีปัญหานะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาอีกคนหนึ่งอยู่ไหนนะครับ โอเค เรียบร้อย 2-2 นะครับ ครึ่งแรก เสมอกันไป เดี๋ยวเราอาจจะต้อง เน้นนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า ไม่รู้ว่าอีกคนของเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับเหมือนยืนนิ่งอยู่ฐานมา
Destroy the target. Okay, move out.
2-3 คนแล้วนะครับผม 2-3 ด่านแล้ว นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนจะไปทางไหนนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ โอ้โห
Fire in the hole!
เงยหน้าขึ้นไปแฟดเข้าหน้าเต็มๆเลยครับ บอมอยู่กับเรานะครับ
Flash burn!
กดบอมทิ้งเฉยเลย มีสโมกมาเพื่อนเราเข้าไปนู่นแล้วนะ นั่นไง นั่นไง โอ้โห ยิงไล่หลังมาเฉยเลย โอ้โห ระเบิดมาอีกครับ โอ้ยไม่โดนหัวนิดเดียวครับ เราอาจจะต้องถอยแล้วนะ ฝั่งเราตายไป2แล้วนะครับ รอเขาบุกนะครับ โอ้โห เพื่อนเราเข้าไป โอเค ตอนนี้4-3ครับ เพื่อนเราอีกคนหนึ่งยังยืนอยู่ฐานอยู่เลยนะฮะ สถานการณ์แบบนี้เราควรจะเล่นให้เขาพลาดนะครับ ให้เขาดันบุกมานะ เราเก็บได้สักตัว2ตัวก็ยังพลิกสถานการณ์กลับมานะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ถ้าลงแรงนะ ใช้เวลาไปครับ ดึงเวลาไปครับ ตอนนี้เขา น่าจะ เฝ้าทั้ง A ทั้ง B นะครับ เขาเหลือ4คนเลยนะครับ เวลาเหลือเยอะอยู่นะครับ เหลือๆครับรอเขาพลาดนะครับ ตอนนี้เวลาใกล้จะหมดแล้วเพื่อนน่าจะเข้า B นะครับ โอ้โหโผล่ไปปุ๊บเจอยิงกันเลยอ่ะ
Double kill.
โอเคหัวแตกไปครับ มาอีกตัวเฉย โอ เค
Triple kill.
อันนี้คือข้อดีของสกานะครับ สแนปออกไปยิงนะครับผมกระสุนค่อนข้างตรงนะครับผม
เขายืนฟรีทำไมวะ ไอ้เหี้ยมาเลเซียเนี่ย
ยิงถ้าเล็งในระดับหัวได้นะครับ ตอนนี้ผมอาจจะต้องฟังเสียงนิดนึงครับ
Quadra kill.
โอ้โห น่าเสียดายครับ
Mission failed.
ระเบิด
Destroy the target.
เขาระเบิดมานะครับ เขาพลาดแล้วนะครับ เขาโดดลง มาอย่างนี้แต่ว่ากระสุนเรา
Let's do this.
หมดพอดีครับ โอ้โห นิดเดียวครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้4-5แล้วนะครับ เพื่อนเรา น่าจะ
Flash bomb.
เหมือนจะเกมเร็วเข้า B หรือเปล่าครับ เก็บไปได้1นะครับ ตอนนี้4-4โอเคครับ สโมกแบบนี้ ยิงรัวๆมั่วๆไปก่อนครับ ในระดับหัว โอเค เพื่อนเราเก็บไป3คนนะ ตอนนี้ เช็คก่อนครับ ตอนนี้ฝั่งนู้นเหลือแค่2นะครับ เหลือ1แล้วครับ โอเค น่าจะไม่มีปัญหานะครับ เพื่อนเราอยู่ในบอม2คนนะ
Bomb has been planted.
โอเคเคลียร์หมดครับ ฝั่ง A นะครับ อยู่ข้างหลังเฉยเลยครับ โอ้โห เกือบไปแล้วเพื่อน
Mission success.
โอเคสวยงาม 3-3 ครับ
Destroy the target.
ตึงอยู่นะครับ เกมนี้
Go, go, go!
โอเค เดี๋ยวเรา แล้วเราเป็นฝั่งบุกด้วยนะครับ มี4คนฝั่งบุกนี่ ค่อนข้างเสียเปรียบนะครับ เราถือบอมหรือเปล่าครับ โอ้โห ทั้งแฟลชทั้งระเบิด เดี๋ยวเราดูหลังให้เพื่อนก่อนนะครับ
Smoking grenade.
อาจจะป่วนๆนิดนึงครับ ให้เขาไม่ค่อยกล้าดันมาอ้อมหลังเรานะครับ เพราะว่าดูเหมือนเพื่อนจะบุก A นะครับ ตอนนี้เพื่อนบวกกันแล้วนะ เราอาจจะต้องไปช่วยนิดนึงนะครับ โอ้โห ระเบิดมาอีก ระเบิดมาอย่างนี้ ดูในมินิแมปแล้วเพื่อนดันมาแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะมีใครอยู่ในบอมหรือเปล่า โดนแฟดตัวเองเฉยเลยครับ ไม่น่ามีครับ ถ้ามี โอ๊ย มี พอดีจังหวะเช็คไม่มีนะครับ ไม่เจอครับ แย่แล้วเพื่อน ไปแล้วครับ โดดไป โอเค เพื่อนมีคนอ้อมไปนะครับ ต้องชมคนนี้เลยครับ ผู้เล่นอันดับ7นะเวล61นะครับ กัมพูชานะครับผม สวยงามมากเพื่อนครับ คิวไป7ตัวแล้ว โอเค สวยงามครับ แซงขึ้นมาแล้วครับ 4 คนนะครับ เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผม โอเค คิวนี้ถ้าชนะก็ โอเคครับ บวกเยอะอยู่นะครับ เพื่อนไอมาเลเซียออกไปคนหนึ่งนะครับ
Fire in the hole!
แฟดมาเฉย โอ้โห โดนแฟดนานด้วย
Flashbang!
เอาแฟดไปอีกดอกหนึ่งครับ มาช่วยเพื่อนทางฝั่งนี้บ้างครับ เพื่อนขึ้นไปเลย โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย แตก2มีคนเนียนนะครับ เพื่อนบอกว่ามี ผมนึกว่าไม่มีใครซ้อนแล้วนะครับ ไอ้ตัวนี้มาซ้อนเฉยนะครับ ตอนนี้ 4-4 นะครับ ไปซ้ำบีอีกรอบนะครับ เพื่อนบอก น่าจะ พอไหวนะครับ ถ้าเกมเร็วขึ้น B เลยนะครับ แฟดอีกอะเจอแฟดตลอดครับ มุมนี้ โอ้โห
Flashbang!
ไม่รู้จะปายังไงเลยครับ เขาพลาดนะครับ เขารีบดันมานะครับ สโมกปิดไว้นะครับ ข้างบนนะครับ เพื่อนทำได้สวยมากนะครับ น่าจะคนไทยนะครับ แล้วก็โดดเข้ามา โอเค สวยงามครับ เหลือคนเดียวนะครับ น่าจะไม่น่ามีปัญหาครับ เกมนี้ 4 คน เจอเกมไวเข้าไปข้างหลัง โอเค เรียบร้อยครับ ก็ ถือว่า เล่นยาก แต่ว่า มันเล่นสนุกนะครับ สกาสำหรับ skin นี้ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปกันครับผม โอเคครับ หลังจากที่ผมได้ไปลองเล่นมาหลายๆเกมแล้วนะครับสำหรับสกาตัวนี้ ซึ่งเป็นปืนที่ต้อง ใช้ ความชำนาญในการเล่นนิดนึงนะครับ ต้องเล่นบ่อยๆ แล้วก็พยายามอัพให้เต็มนะครับผมอัพสูงๆจะเล่นง่ายขึ้นนะครับ เป็นปืนที่ ถ้าเล่นจนชินแล้วเนี่ย ถือว่ามีความแม่นหัวอยู่พอสมควรนะครับ เป้าค่อนข้างที่จะดูดดี แล้วก็ การยิงกระสุนค่อนข้างที่จะตรงนะครับ ส่วนใหญ่นะครับอาจจะเป็นการแบบโผล่ออกไปยิงนะครับผมต้องรู้ตำแหน่งศัตรูชัดเจนนะครับ ถ้าแบบศัตรูอยู่ ในขนาดที่โล่งๆแล้วเราไปดวลศัตรูเนี่ยค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึงนะครับผมบางทีอาจจะต้อง เล่นแบบ หลบนิดนึงนะครับผมสำหรับสกาตัวนี้นะครับ เป็นการลั่นกระสุนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่เหมาะกับการดวลนะครับโอเค นั่นแหละครับ วันนี้ก็มาแจ้งข่าวนะผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับเกมแนวแบบนี้เท่าไหร่แล้วนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะต้องกลับไป เล่นแนว พวกแนวอื่นบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม